โรงเรียนวัดหนองแหน รัตนศิริราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ผู้บริหาร คณะครู ได้นำนักเรียนเข้าแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเขตคุณภาพการศึกษาที่ 5 พนมสารคาม 5 ณ โรงเรียนวัดหนองเสือ ด้วยคณะครูได้นำนักเรียนเข้าแข่งขันในหลายรายการ ดังนี้ การแข่งขันการปั้นดินน้ำมัน การสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษของนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย การแข่งขันมารยาทไทยของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ
My nickname is Batman. I'm 12 years old. My birthday is on 23rd December. I am Thai and I am Buddhist. I have a dark hair and black eyes. I am kind and funny.
การแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
Thank you for your attention.
การแข่งขันการผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอลของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เป็นต้น
ตรงนี้แหละเป็นการฝึกทักษะนะคะก็ขอให้นักเรียนปฏิบัติ แล้วก็ทำอย่างจริงจัง แล้วก็การแข่งขันมันมีแพ้มีชนะนะลูกนะก็ต้องยอมรับสภาพในกรรมการที่ตัดสินนะอันนี้ผอ.เชื่อมั่นในกรรมการที่มาจัดหรือมาตัดสินในวันนี้นะทุกคนก็มีความเที่ยงธรรม ต้องยอมรับสภาพกัน ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจ แล้วก็ฝากคุณครูดูแลนักเรียนในเรื่องของมีคมอะไรต่างๆ ก็ฝากด้วยนะคะ
งานศิลปหัตถกรรมที่ผ่านมาครับนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
อ๋อก็ โรงเรียนเราก็ส่งแข่งหลายรายการนะคะนักเรียนก็เต็มที่กับการแข่งขันมากนะคะแล้วก็ มีความสุขในการเดินทางไปแข่งขันแล้วก็ภูมิใจในฝีมือของตัวเองค่ะที่ได้รับรางวัลมาบ้างไม่ได้รับบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะนักเรียนก็ได้รับความรู้ประสบการณ์ใหม่มากมายค่ะ
แล้วนักเรียนนะครับในการแข่งขันนักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างจากการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ที่หลักๆเลยนะคะนักเรียนก็จะได้รับความรู้จากในรายวิชากลุ่มสาระที่ตัวเองได้แข่งขันนะคะแล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นการดึงศักยภาพความสามารถพิเศษของนักเรียนออกมานะคะ แล้วก็ฝึกฝนนะคะ ให้เกิดความชำนาญเชี่ยวชาญจนสามารถเด็กเนี่ยเอาไปแข่งขันกับคนอื่นได้ เหมือนกับการ พาเด็กไปแข่งกีฬานะคะ เราก็ต้องดึงศักยภาพของเด็กออกมา อันนี้ก็นอกจากการกีฬาสีเนี่ย อันนี้เป็นการแข่งขันวิชาการ ก็จะสามารถดึงเอาศักยภาพของนักเรียนเนี่ยแต่ละรายวิชาได้หลายวิชาเลยค่ะ ดึงเอาศักยภาพออกมาแล้วก็นำไปแข่งขันกัน นะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยได้รับความรู้อย่างมากมายเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
และมีการแข่งขันที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
ค่ะ
ดังนี้ การแข่งขันการเขียนเรียงความ สืบครรลองท่องจำบทอาขยาน
นกเอยนกน้อยน้อยบินล่องลอยเป็นสุขศรี ขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย
ต่อเติมคำศัพท์ภาษาไทย กวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การแข่งขันคิดเลขเร็ว เวทคณิต AMAT ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การจัดสวนถาดแห้ง และการจัดสวนถาดแห้งเด็กเรียนรวม ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ การแข่งขันอัจฉริยะทางวิทยาศาสตร์ เครื่องร่อนเดินตาม การสร้างเว็บเพจ การสร้างเกมสร้างสรรค์ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
วันนี้นะครับนักเรียนได้อะไรจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 บ้างครับ
ผมได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่มีในห้องเรียน และได้ความรู้เรื่องการเขียนเว็บเพจ ซึ่งผมสามารถนำไปใช้ ในการเรียนครั้งต่อไปได้ครับ
แล้วนักเรียนได้นำความรู้ วิชาอะไรบ้างที่นำมาใช้ในการเขียนเว็บเพจในครั้งนี้ครับ
ได้ใช้วิชาคณิตศาสตร์ สังคม ศิลปะ ภาษาไทย สุขศึกษา คอมพิวเตอร์ ครับ เพราะในการสร้างเว็บเพจ ต้องใช้ ความรู้ที่หลากหลาย ซึ่ง จึงจะมา สร้างสรรค์ผลงานได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆ เหล่านี้ ขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครู ที่เห็นถึงความสำคัญของกิจกรรม และส่งนักเรียนที่มีความสามารถเฉพาะด้าน ซึ่งนักเรียนให้ความร่วมมือและฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี จนมีผลงานที่ภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียน ผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง